เชื้อที่ จำเป็นที่คุณแม่ๆเนี่ยจะต้องรู้จักเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็เขาจะมีตัวย่อทางการแพทย์นะคะ เรียกว่า TORCH infection นะคะ TORCH เนี่ย สะกดว่า TORCH นะคะ T ตัวแรกเนี่ยคืออะไรก็คือเชื้อ Toxoplasmosis นะคะ ที่หมอได้เคยพูดไปเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ ที่เชื้อตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงแมวนะคะ แล้วก็เชื้อเนี่ยก็จะผ่านมาจากทาง อึของแมวที่มีเชื้อของ ตัว Toxoplasmosis นะคะ2นะคะก็คือตัว O นะคะ O เนี่ยมาจากอะไรก็คือ outer นะทั่วๆไปอาจจะเป็นซิก้าไวรัสที่ทำให้เด็กหัวเล็กเนี่ยก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะนำพามาจากยุงนะคะ ก็3เนี่ย TOR ใช่ไหมคะR นะคะ R คือเชื้ออะไร เชื้อรูเบลล่านะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างร้ายเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามารดาติดขณะตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ C เนี่ยก็คือ CMV นะคะ เป็นเชื้อที่ค่อนข้างเจอบ่อยเลยเรียกได้ว่าเจอบ่อยที่สุดเลยในหญิงตั้งครรภ์นะคะ H ตัวสุดท้ายก็คือ Herpes simplex virus หรือว่าเชื้อเริมนะคะ